Full Frame Auto Focus ตัวแรกของ Sirui นะผมให้ภาพที่มีความพิเศษเป็นเอกลักษณ์กว่าเลนส์ทั่วๆไปเลนส์ Sirui Aurora Series 85 f1.4 เดี๋ยวเราจะมารีวิวเลนส์ตัวนี้กันนะครับ
Ill style and this shit go boom.
หลังจากที่ Sirui ออกเลนส์ APS-C มาระยะหนึ่งนะผมในซีรีส์ Sniper นะที่มี 35 f1.2 50 f1.2 แล้วก็ 75 f1.2 ครับผมซึ่งเลนส์ชุดนั้นเนี่ยเป็นเลนส์ที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างมากสำหรับกล้อง APS-C นะเลนส์ตัวนี้ออกมาใหม่ของ Sirui นะผมเป็นเลนส์ 85 f1.4 Aurora Series ตัวนี้เนี่ยสำคัญเลยก็คือมันออกมาเป็น Full Frame Auto Focus ตัวแรกของ Sirui นะผมซึ่งออกมาทั้งหมด 3 เมาส์นะผมก็คือเป็นเมาส์ Sony Nikon Z แล้วก็ Fuji X Mount นะครับ
Yeah, boom, bang, bang.
ก่อนที่เราจะมา unbox กันนะผมต้องขอขอบคุณ The Digital STM นะผมที่ความกรุณาส่งเลนส์ตัวนี้มาให้ผมทดลองใช้นะครับผมก็วิดีโอตัวนี้ไม่ได้รับการสปอนเซอร์นะครับผมก็คือจะออกมาจากการรีวิวเลนส์ของผมจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับกล่องนะผมก็จะให้กล่องมาหน้าตาแบบนี้เลยครับผมเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะผมสีขาวมีรูปเลนส์นะครับแล้วก็มีชื่อ Aurora นะครับอยู่ด้านบนนะครับผมเปิดขึ้นมาครับผมสิ่งแรกที่จะเห็นเลยก็คือเขาจะมี pouch มาให้ด้วยนะผมสำหรับเก็บเลนส์นะแล้วก็ pouch อันนี้เนี่ยเขาจะมีที่หิ้วข้างด้านบนนะครับผมแล้วก็ที่คล้องหูด้านข้าง2อันนะแบบนี้ที่สำคัญเลยอันนี้จะมีที่คล้องเข็มขัดให้ด้วยนะครับผมด้านหลังนะก็สามารถเกี่ยวเข็มขัดได้อันนี้ก็คือดีที่เขามีมาให้นะเราลองมาเปิด pouch กันดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะเปิดมาครับผมก็จะเจอเลนส์นี่ตั้งอยู่อย่างนี้ ครับผมก็เลนส์ก็เป็นอย่างนี้เลยเลนส์นะผมก็คือมีฝาหน้าฝาหลัง hood มาให้นะผมแบบนี้แล้วก็ในกล่องก็คือจะมีเป็นใบรับประกันแล้วก็ตัวคู่มือนะผม warranty นะครับแล้วก็มี QR code มาให้ด้านบนนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเข้ามาในเว็บไซต์เขาเนี่ยเราสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์จากที่ตัวเลนส์ได้ด้วยนะครับเรามาดูที่ตัวเลนส์กันก่อนนะครับที่ตัวเลนส์นะครับผม Build quality เนี่ยที่ผมสัมผัสมานะก็คือโอเคเลยผมชอบน้ำหนักไม่มากนะผมวัสดุนะครับผมเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับซึ่งด้านนอกเนี่ยจะเป็นพลาสติกดีๆอ่ะคือไม่ใช่พลาสติกที่กล่องแข็งนะคือเขาเคาะไปเนี่ย อารมณ์มันเหมือนคล้ายๆเหล็กเลยแต่ว่ามันเบากว่านะผมความรู้สึกก็คือการจับถือเนี่ยใช้ได้เลยน้ำหนักไม่เยอะเลยนะผมอยู่ที่540 กรัมนะผมขอประกอบ hood มาให้ดูแล้วกัน hood นะผมประกอบมาเป็นแบบนี้นะผม hood เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีที่ล็อก hood ให้นะผมในการใส่เข้าไปแล้วก็บิดเข้าแบบนี้นะผมแต่ว่าไม่มีปัญหานะที่ผมไปเที่ยวจีนมา 5-6 วันเนี่ยไม่เคยทำ hood ตกเลยเพราะว่าการล็อก hood ของเขาเนี่ยวงลึกมาก ปุ๊บ1/4รอบเงี้ยมันไม่มีทางที่เราจะไปกระแทกแล้ว hood มันบิดตกได้นะผมไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะเนี่ยการใส่ hood เนี่ยปุ๊บแล้วก็ล็อกแน่นมากนะครับมีฝาท้ายฝาหน้านะผมเป็นแบบนี้นะผมแบบหนีบ ก็โดยรวมแล้วโอเคครับผมเรื่อง build quality เรื่องหน้าตาเนี่ยไม่มีปัญหาผมชอบด้วยหน้าตาสวยนะครับผม Aurora อยู่ด้านบนนะครับผมแล้วก็ 8514 มี 8514 ด้านข้างด้วยนะผมซึ่งอันนี้เขาดีไซน์ออกมาให้คล้ายๆกับเลนส์ cinema นะเหมือนเลนส์ถ่ายวิดีโอที่จะมีเลขเลนส์ชัดๆอยู่ด้านข้างนะครับผมมีแหวนโฟกัสนะครับผมแหวนโฟกัส smooth ดีครับผมลื่นๆนะครับไม่ติดนะครับแหวน aperture ring นะครับมีทั้งแบบคลิกแล้วก็แบบไม่คลิกนะผมจะลองให้ฟังเสียงนะ ซึ่งตัวแหวนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันลื่นไปหน่อยสำหรับผมนะผมอยากให้มันมีความ firm กว่านี้นิดนึง แต่ว่าการคลิกของเขาเนี่ยไม่มีปัญหาก็คือสามารถปรับ F ได้แม่นยำนะครับแต่ว่าผมอยากให้มัน firm กว่านี้หน่อยนึงนะครับถ้าเกิดเราปิดเป็น D-click นะครับผมก็จะไม่มีเสียงแล้วสำหรับใครที่ต้องการถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถหมุนได้เลยนะครับอันนี้ไม่มี aperture lock ให้นะผมเราไม่สามารถล็อก aperture ที่โหมด A ได้นะเราก็สามารถหมุนไปได้เลยแบบนี้ ด้านข้างนะผมมีปุ่ม AF MF Focus นะครับผมแล้วก็ปุ่มฟังก์ชันนะครับซึ่งเราสามารถตั้งได้ที่ตัวกล้องนะว่าจะให้มันทำงานเป็นอะไรนะครับผมซึ่งปุ่มนี้เขาให้มา 1 ปุ่มนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยที่เขาให้มาในเลนส์ตัวนี้ก็คือจะมี Type C นะครับผมอยู่ด้านล่างของเลนส์ด้วย ซึ่งเราสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเลนส์ได้เองนะผมโดยที่ไม่ต้องส่งเข้าศูนย์นะหรือไม่ต้องซื้อ docking เพิ่มนะผมเราสามารถต่อคอมแล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้เลยผ่านหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับโอเคแล้วก็ที่ตูดเลนส์เหมือนกันนะผมก็คือจะมีซีลกันละอองน้ำครับผมเนี่ยเป็น weather seal นะครับเป็นซีลกัน ซึ่งเลนส์ตัวนี้เนี่ยเขาก็เคลมไว้ว่ากันละอองน้ำกันฝุ่นได้ด้วยนะครับผมถือว่าเป็น build quality ที่ค่อนข้างพรีเมียมเลยสำหรับตัวผมนะ build quality ผมรู้สึกว่าดีกว่าเลนส์ค่ายหน่อยนึงนะครับถือว่าโอเคครับ ในส่วนของขนาดฟิลเตอร์นะผมเลนส์ตัวนี้มีขนาดฟิลเตอร์อยู่ที่ 67มิลลิเมตรนะผมก็คือสามารถหาซื้อฟิลเตอร์ใส่ได้ง่ายๆนะผมแล้วก็ blade ในการปรับรูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ 15 blade นะผมทำให้ได้ bokeh ที่กลมทุกช่วง F นะครับ สำหรับการโฟกัสที่ใกล้สุดหรือการถ่าย close up นะครับผมตัวนี้โฟกัสใกล้สุดอยู่ที่ 0.85 เมตรนะผมซึ่งสำหรับเลนส์ 85 f 1.4 เนี่ยอันนี้ถือว่าไม่แย่นะผมถือว่ากลางๆนะผมแต่ในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอยากให้มันเข้าใกล้ได้อีกนิดนึงนะครับสำหรับสเปคเลนส์โดยละเอียดผมจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะผมสำหรับใครที่สนใจสามารถ pause ดูได้นะครับ
Styling this shit go boom.
ในเรื่องของการจับถือเลนส์ตัวนี้นะผมที่ตัวเลนส์อ่ะไม่มีปัญหาก็คือการจับถือเนี่ยถือว่า balance นะผมไม่หนักหน้าหนักหลังจนเกินไป แต่พอเราเอามาเสียบกับกล้อง Sony นะผมอันนี้กล้องที่ผมใช้เป็น Sony A7 Mark IV นะผมก็คือเป็นกล้องที่มี grip เนี่ยที่อ้วนๆขึ้นมาหน่อยนะสังเกตว่าตอนผมถือเนี่ยจะมีแบบนี้เห็นไหมตรงนิ้วเนี่ยผมจะติดนิดนึงก็คือตรงตูดเลนส์ตรงใกล้ๆแหวนปรับค่ารูรับแสงเนี่ยมันจะอ้วนๆหน่อยเวลาที่ผมจับเนี่ยนิ้วผมก็จะไปโดนตรงเลนส์บ้างนะผมถามว่าจับได้ไหมก็จับได้ครับผมแต่ว่านิ้วก็ยังไปโดนอยู่หน่อยนึงนะผมแต่ว่าถ้าเลนส์ตัวนี้เนี่ยไปอยู่บน body ที่เป็น A7C ไม่ว่าจะเป็น C Mark 1 Mark 2 หรือว่า CR ก็ตามเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า grip ของเขาค่อนข้างเล็กนะผมแต่ว่าพออยู่บน A7 Mark 4 เนี่ยตรงนี้จะติดนิดหน่อยนะครับ สำหรับเลนส์ระยะ 85 นะผมก็คือเป็นเลนส์ที่นิยมมากในการถ่าย portrait นะผมแต่ว่าในการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็สามารถพกเลนส์ตัวนี้เนี่ยไปถ่ายทั้งคนทั้งวิวรวมถึงถ่าย street ได้อีกด้วยนะผมแล้วก็จุดเด่นของมันก็คือมี f ที่กว้างถึง 1.4 เนี่ยทำให้เราสามารถสร้าง separation ระหว่าง subject และ background ได้ค่อนข้างดีนะผมแล้วก็เลนส์ตัวนี้เนี่ยมันยังมี bokeh ที่สวยอีกด้วยนะผม ทำให้เลนส์ระยะนี้นะผมหลายๆค่ายเนี่ยมักจะผลิตขึ้นมานะผมไม่ว่าจะเป็น Meike Samyang เลนส์ค่ายของ Sony ก็จะมีออกมาแล้ว 3 ตัวนะผมก็คือ Sony G Master Mark 1 Mark 2 แล้วก็ตัว Sony ที่เป็น 85 f1.8 ด้วยเช่นกันนะแล้วก็จะมี Zeiss ที่ทำมาในเมาส์ Sony ด้วยนะครับแล้วก็มี Sigma แล้วก็มีค่ายอื่นๆเนี่ยทำ 85 มาเยอะแยะเลยนะผมก็จะมีตั้งแต่ f 1.8 f 1.4 คำถามคือ Sirui ตัวนี้เนี่ยมันต่างกับเลนส์ตัวอื่นยังไงนะครับสำหรับแบรนด์ Sirui นะผมก็คือเป็นแบรนด์จีนแบรนด์หนึ่งนะผมที่เขาเติบโตมาจากการผลิตอุปกรณ์ถ่ายทำ cinema มาก่อนนะผมไม่ว่าจะเป็นพวก monopod หรือขาตั้งหรือว่าอุปกรณ์ถ่าย cinema ต่างๆเนี่ย Sirui เขาทำพวกนั้นมาก่อนรวมถึงทำเลนส์ที่มีคุณภาพในการถ่าย cinema มาก่อนด้วยเช่นกันนะเริ่มจากเลนส์ manual focus จนมาถึงเลนส์ auto focus ในส่วนของ APS-C ที่เป็นซีรีส์ Sniper แล้วก็ซีรีส์ manual ที่เป็นซีรีส์ Night Walker Sirui ก็ทำมาแล้วนะผมรวมถึงเลนส์ Anamorphic ที่มีคุณภาพหลายๆตัว Sirui ก็ทำมาแล้วเช่นกันซึ่งเลนส์ตัวนี้ผมใน Aurora Series ที่เป็น Full Frame Auto Focus เนี่ยตัวแรกของ Sirui คำถามคือทำไมเลนส์ตัวนี้เนี่ยถึงพิเศษกว่าเลนส์ค่ายอื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ถ่ายได้จากเลนส์ตัวนี้กันก่อนนะผมก็ในภาพแรกนะผมก็คือโชว์ bokeh ก่อนนะว่าหน้าตาของ bokeh ในการละลายหลังเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะผมก็ในเซตนี้เนี่ยผมถ่ายเป็นตัว M10 ตั้งไว้นะครับแล้วก็เอาไฟเนี่ยด้านหลังมาวางเป็น bokeh ด้านหลังเพื่อให้เห็นว่าหน้าตาของ bokeh หรือการทำเบลอฉากหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะผม bokeh หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับผมตรงกลางเนี่ยถือว่า bokeh กลมเลยนะครับผมกลมแล้วก็ดูมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตรงขอบๆเนี่ยก็คือจะมีความเรียวลงนิดนึงครับคล้ายๆเป็นรูปรักบี้แต่ว่าไม่เรียวมากนะก็คือเรียวลงนิดนึงนะครับยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วแต่คนชอบนะบางคนอยากให้กลมเท่ากันทั้งภาพหรือบางคนอยากให้มี character นิดๆพอมันเรียวแล้วเนี่ยตรงกลางอ่ะมันจะดูเด่นขึ้นนะครับเป็นงี้นะผมหน้าตา bokeh นะครับ เนี่ยถือว่า clean ครับสะอาดนะครับขอบนุ่มๆฟุ้งๆนะครับ โอเคความคมเป็นไงบ้างตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะถ้าเกิดซูม100เนี่ยความคมถือว่าไม่มีปัญหาถือว่าใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดผมรี F ลงมาที่ผมบอกไปว่ามันมี blade ทั้งหมด15 blade นะครับเรามาดูกันว่าความกลมของ bokeh เนี่ยมันได้ทุกค่า F หรือเปล่านะครับรีลงมาครับทุกค่า F ก็กลมทั้งหมดนะครับผมไม่มีขอบตัดหรือว่าขอบที่เป็นเหลี่ยมของ bokeh ขึ้นมานะครับโอเคทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบ bokeh ของเลนส์อีก2ตัวแล้วกันว่าเพื่อให้มีอะไรเปรียบเทียบเนาะจริงๆอ่ะผมจะมีเลนส์ Sigma นะผม 85 f 1.4 ด้วยอยู่ตัวนึงนะผมสำหรับกล้อง Leica SL นะสำหรับตัวนี้ที่ผมซื้อมาไว้แล้วก็ผมมีเลนส์ E-mount อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Tokina ครับผม 85 f 1.8 เปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะผมว่าระหว่าง 1.8 กับ 1.4 เนี่ย bokeh ที่ได้เนี่ยกับราคาที่ต่างกันเนี่ยมันคุ้มค่ากันไหมนะครับผมก็เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูทั้ง 3 ตัวนี้นะครับจริงๆผมอยากเปรียบเทียบกับเลนส์ G Master ด้วยแต่ว่าพอดีผมไม่มีอยู่ณตอนนี้นะผมก็เลยได้แค่นี้นะครับโอเคทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบดูภาพของ Tokina กันบ้างนะครับขึ้นอย่างนี้ให้ดูเลยภาพด้านล่างนะผมเป็นภาพจากเลนส์ Tokina นะผมก็สังเกตว่าพอ 1.8 เนี่ยแน่นอนครับเวลาเราใช้งานจริงเนี่ย 1.8 กับ 1.4 เราอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่ว่ามันมีความแตกต่างของมันอยู่นะก็คือขนาดของ bokeh เนี่ย 1.4 กับ 1.8 เนี่ยจะเห็นว่ามัน bokeh เนี่ยมันเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือ Tokina ครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมคร่าวๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้เห็นนะก็คือตัว Sigma นะครับผม Sigma 85 f1.4 ลองเปรียบเทียบ bokeh กันดูครับ อันนี้ภาพแรกของ Sirui นะครับผม 85 f1.4 นะ ส่วนภาพที่ 2 ของ Sigma นะครับ สังเกตนะว่าภาพเนี่ยมันมีความไม่เท่ากันอยู่นะผม เพราะว่าผมมีการเปลี่ยนกล้องด้วย เปลี่ยนจาก Sony A74 ไปยังLeica SL2S นะครับผม ที่เราเห็นก่อนเลยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาผมถ่ายผมรู้สึกได้ว่าตัว Sirui เนี่ยเวลาถ่ายมันมีขอบยุบเข้าไปนิดนึงตรงกลางเนี่ยมันยุบเข้าทำให้เวลาเราถ่าย portrait เนี่ยตัวแบบอาจจะดูเล็กลงกว่าปกติหน่อย ซึ่งในกรณีนั้นเนี่ยถือว่าโอเคนะผมส่วน Sigma เนี่ยขอบยุบลงมาเนี่ยอาการนั้นอาจจะน้อยกว่า Sirui นะครับทำให้ bokeh ตรงกลางของตัว Sigma เนี่ยมันจะดูใหญ่กว่าของ Sirui แต่ว่า bokeh ตรงขอบเนี่ยมันจะใหญ่พอๆกันนะครับผมอันนี้ Sirui นะครับอันนี้ Sigma นะครับสังเกตว่า bokeh ตรงกลางเนี่ยเนื่องจากมันไม่ค่อยยุบเท่าไหร่ bokeh ตรงกลางเนี่ยเลยจะดูใหญ่กว่าของ Sirui นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเท่านี้ครับผม bokeh ของ Sigma ครับผมจะมีความรีเป็นลูกรักบี้มากกว่าของ Sirui นะครับผมก็คือขอบเนี่ยมันจะเรียวเกือบจะมีความเป็น swirling bokeh เลย แต่ว่าไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่ว่ามีความเรียวกว่าของ Sirui ทำให้ bokeh ของ Sirui เนี่ยเวลาถ่ายคนเนี่ยมันจะดูไม่พุ่งมากเท่าไหร่นะครับทำให้ bokeh เนี่ยฉากหลังเนี่ยมันดู smooth กันออกไปนะครับโอเคครับผมประมาณนี้ที่เรามาดูความคมบ้างนะของ Sirui เมื่อเทียบกับอีก 2 ตัวนะครับอันนี้ผม Sirui 85 f 1.4 นะผมถ่ายบน Sony A74 นะครับอันนี้ภาพแรกที่ f 1.4 ก่อนนะครับสังเกตก่อนเลยภาพกว้างๆที่ผมพูดไปว่าตรงกลางมันยุบเข้าเนี่ยอาการก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับผมมีความโค้งเข้าพอสมควรนะเห็นไหมเส้นนี้ไม่ตรงแล้วมันโค้งเข้านะผมแล้วเราก็ลองซูมเข้าไปนะครับ ผมซูมไปที่ 100% นะผมความคมเนี่ยผมถือว่าอยู่ในขั้นกลางๆครับผมไม่ถึงกับคมมากแต่ไม่ถึงกับแย่ก็คือความคม contrast ที่ f 1.4 เนี่ยถือว่าใช้ได้ไม่ถึงกับแย่ แต่ว่าไม่ได้คมจัด critical แบบ Sigma หรือว่าแบบของเลนส์ค่าย GM หรือคมไม่เท่า Tokina f 1.8 ด้วยซ้ำนะครับความคมระดับนี้ถือว่าโอเคไม่แย่แต่ว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับส่วนความคมที่ขอบครับผมที่ f 1.4 ครับผมยังถือว่าก็ใช้ได้ครับผมจะสังเกตนะว่าจะมีฟุ้งๆแล้วก็มีขอบม่วงเริ่มเข้ามานะครับผมที่ขอบเลนส์นะครับแบบนี้เลยครับประมาณนี้พอเราหรี่ f ลงไปเรื่อยๆความคมนะผมดูตรงกลางภาพนะที่ f 1.4 ไป 1.8 นะครับ เห็นไหมความคมก็จะคมขึ้นมาแล้วครับที่ 1.8 คมเลยที่ f2 ก็คือคมใช้ได้ครับผมแล้วก็ที่ขอบครับผมที่ f2 ขึ้นมาครับผมอันนี้น่าจะ f 2.8 นะครับผมก็ความคมก็คือใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าเห็นสังเกตนะพอเราปรับ f ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยความคมที่ขอบเนี่ยมันจะไม่ได้คมชัดเลยจริงๆนะผมมันจะคมชัดเลยจริงๆเนี่ยที่ f 5.6 หรือ f 8 ขึ้นไปนะผมซึ่งต้องบอกว่าที่ขอบเนี่ยเวลาเราถ่ายคนเนี่ยเราไม่ได้ไปโฟกัสอะไรที่ขอบอยู่แล้วนะครับผมที่เรามาดูความคมเปรียบเทียบของเลนส์ Sigma กันบ้างนะผมอันนี้ Sigma นะครับถ่าย Leica SL2S นะครับตรงกลางครับผมสังเกตว่า Sigma เนี่ยมันคมเลยตั้งแต่ f 1.4 แล้วนะผมพอปรับขึ้นมา f 1.8 หรือ f 2 เนี่ยก็คือความคมมันใช้ได้หรือว่ามันคมที่สุดตั้งแต่ f นั้นอยู่แล้วนะก็คือ Sigma เนี่ยมันมีความคมที่แบบ critical แบบคมจัดเห็นทุกขนตาเนี่ยมากกว่านะครับผมแล้วก็ที่ขอบภาพด้วยเช่นกันนะของ Sigma ก็ทำได้ดีกว่าด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าราคาเนี่ยตอนเปิดตัวเนี่ยมันต่างกันคนละครึ่งเลยของ Sigma นะผมที่ f 1.4 นะครับผม 1.8 ครับผม f2 นะครับผมผมลองเปรียบเทียบ กับ Sirui เลยครับที่ f เดียวกันนะครับที่เรามาดูความคมนะครับของเลนส์ Sirui เทียบกับ Sigma เลยแล้วกันนะครับก็สังเกตว่าที่ f 1.4 เนี่ยโอเค Sigma ชนะอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่า Sirui เนี่ยก็คือความคมถือว่าโอเคไหมก็พอเห็น detail ยังนับเลขได้อยู่แต่ว่าไม่ได้คมจัดขนาดนั้นนะครับผมอย่าลืมว่าตอนนี้เราซูมไปที่ 100% นะครับผมซึ่งที่ขอบภาพเนี่ยเวลาที่เราใช้งานเลนส์จริงๆเนี่ยเราไม่ได้ซูมเลนส์ไปที่ 100% เพื่อดูขอบภาพอยู่แล้วในเวลาที่เราถ่ายคนนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูของเลนส์โตกิน่ากันต่ออีกหน่อยนะครับเลนส์โตกิน่าครับผมตรงกลางก็ คมอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ครับคมบาดใจคมพอๆกับ Sigma เลยนะครับแล้วก็ที่ขอบภาพก็คมใช้ได้ด้วยเช่นกันนะของเลนส์โตกิน่านะครับโอเคทีนี้มาดูเรื่องอื่นเรื่องขอบมืดกันบ้างนะครับอันนี้ขอบมืดนะครับของ Sirui นะที่ f 1.4 นะก็คือมีขอบมืดอยู่นะมี vignette น้อยๆครับผมถือว่าไม่เยอะนะผมถือว่าใช้ได้ไม่เยอะนะครับผมพอเราปรับ f ลงไปเรื่อยๆเนี่ยที่ f 1.8 f2 f 2.8 เนี่ยขอบมืดเนี่ยก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสำหรับผมเนี่ยคิดว่าตั้งแต่ f4 ขึ้นไปเนี่ยคือใช้ได้แล้วนะครับผมขอบมืดที่ตัวเลนส์เนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วตั้งแต่ f4 ขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้กันนะครับ สำหรับภาพในเซตนี้นะผมก็คือเป็นภาพที่ผมไปถ่ายจากทริปฉงชิ่งนะผมก็คือไปที่จีนมาแล้วก็เอาเลนส์ตัวนี้เนี่ยไปถ่ายทั้งแฟนผมก็คือถ่าย portrait รวมถึงถ่ายวิวแล้วก็ถ่าย street ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ภาพออกมาเป็นไงบ้างนะครับแล้วก็ผมจะมาบรรยายว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันมีคาแรคเตอร์ที่ต่างกับเลนส์ตัวอื่นๆที่ผมใช้ยังไงและทำไมผมถึงชอบเลนส์ตัวนี้มากๆนะครับเรามาดูกันนะครับผมที่เรามาดูภาพแรกกันก่อนผมจะดูภาพนี้นะครับผมสังเกตนะในภาพนี้เนี่ยเรื่องความคมเนี่ยผมถือว่าใช้ได้นะผมโฟกัสเนี่ยแบบเต็มตัวนะครับเนี่ยความคมผมถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็การแสดง detail ต่างๆบนใบหน้าเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับความคมแค่นี้สำหรับเลนส์ถ่าย portrait เนี่ยถือว่าคมพอแล้วนะผมซูมเข้าไปสามารถนับเส้นผมได้เนี่ยเลนส์ portrait ไม่จำเป็นต้องคมกว่านี้นะครับสำหรับผมนะทีนี้จุดเด่นของมันเลยเนี่ยก็คือจุดที่เราโฟกัสเข้าความคมที่เพียงพอแต่ว่าจุดที่เราโฟกัสไม่เข้าหรือจุดที่มันเหลื่อมระหว่างจุดที่เราโฟกัสไล่ไปยังจุดที่โฟกัสไม่เข้าเนี่ยตรง fall off ตรงนั้นนะครับสังเกตนะดูตรงไฮไลท์ครับผมดูตรงแขน แล้วดูตรงเส้นผมมันจะมีความฟุ้งของแสงมีความระยิบระยับตรงนั้นอยู่ซึ่งเลนส์สมัยใหม่ที่มีความ critical สูงๆเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีมันจะมีไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นภาพอีกภาพหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบให้ดูชัดๆก็ได้ครับผมว่าเลนส์สมัยใหม่กับเลนส์ที่มีคาแรคเตอร์แบบนี้มันต่างกันยังไงครับผมซึ่งคาแรคเตอร์ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะหาได้ในเลนส์มือหมุนสมัยก่อนที่มีคุณภาพสูงๆนะก็คือเลนส์มือหมุนคุณภาพสูงๆสมัยก่อนที่มีทั้งความคมแล้วก็มีทั้งความฟุ้งอยู่ในตัวเดียวกันซึ่งอันนี้เป็นคาแรคเตอร์ที่หาได้ค่อนข้างยากในเลนส์สมัยใหม่นะครับโอเคผมแบบนี้ความคมโอเคใช้ได้แล้วก็ที่ผมชอบมากคือการเบลอ background แล้วก็เนี่ยส่วนที่เป็นไฮไลท์ครับชอบมากอันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างนะผมเนี่ยความคมเนี่ยซูมเข้าไปในแว่นตาเห็นคนถ่ายด้วยซ้ำนะครับที่ผมเนี่ยเห็นไหม
Wow.
มีความฟุ้ง ของตัวไฮไลท์อยู่ นะครับ เนี่ยดูไปเรื่อยๆที่ภาพอื่นเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันนะครับเห็นแบบนั้นเหมือนกัน ความคมเนี่ยเห็นไหมเพียงพอแล้วผมไม่ต้องการเลนส์ที่คมกว่านี้ นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคครับเลนส์ตัวนี้ที่ผมบอกก็คือมันมีขอบตรงกลางยุบเข้าไปอยู่นะทำให้เส้นตรงเนี่ยในภาพเนี่ยครับมันจะมีความเว้าเข้ามาแน่นอนครับผมถ้าเกิดเราถ่าย portrait ไอ้ความเว้าเข้าไปตรงนี้เนี่ยมันทำให้แบบดูตัวเล็กลงด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอเส้นสายเจอประตูหน้าต่างเจอตึกเจอวัดเนี่ยเส้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องแก้นะผมซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถแก้ไขได้ที่ตัวโปรไฟล์เลนส์นะแต่ว่าตัวที่ผมได้มาตัวนี้เป็นตัว demo เลนส์มันยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถแก้ไขโปรไฟล์เลนส์ณตอนนี้ได้แต่ว่าพอมันออกมาแล้วเนี่ยแน่นอนครับผม Lightroom ก็จะอัปเดตฟังก์ชันนั้นขึ้นมาด้วยนะผมแต่ถ้าเกิดผมไปที่ manual นะครับแล้วผมก็ปรับ distortion นิดเดียวเส้นตรงนั้นก็จะตรงแล้วเรียบร้อยนะผมซึ่งอันนี้เนี่ยแก้ได้ในอนาคตมีแน่นอนครับผมสำหรับ Lightroom นะครับโอเคเรามาดูอย่างอื่นกันบ้างเรามาดูที่ตัว flare กันบ้างครับผมที่ผมถ่ายมาครับผมเลนส์ตัวนี้เนี่ย flare เกิดขึ้นไหมมี flare แต่เกิดขึ้นต้องบอกว่าน้อยมากและยังอยู่ในจุดที่เราสามารถควบคุมได้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าแน่นอนครับตัวไฮไลท์เนี่ยมีความฟุ้งอยู่เพราะฉะนั้น flare เข้ามาเนี่ยก็จะมีความฟุ้งด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งอันนี้สองภาพนี้ผมถ่ายคือมุมเดียวกันเลยแต่ว่ามุมแรกเนี่ยผมถ่ายให้หันเลนส์นิดนึงลงมานะผมก็จะหลบ flare ตรงนั้นได้แต่พอผมต้องการให้เกิด flare เนี่ยผมก็สามารถปรับองศาเลนส์ให้แสงพระอาทิตย์มันลอดเข้ามาทำให้เกิด flare ได้เช่นกันนะผมซึ่ง flare ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็น flare ที่เราสามารถควบคุมแล้วก็หลีกเลี่ยงได้ง่ายมันก็เลยเป็น flare ที่มันไม่ได้ทำให้ภาพมันเสียหรือว่าเรามันไม่ใช่ flare ที่เราไม่สามารถแก้ไขหรือหลบได้ครับผมมันสามารถหลบได้ง่ายๆโดยการใส่ hood หรือว่าปรับทิศทางของกล้องนะครับผมซึ่งเนี้ยถ้าเกิดผมต้องการ flare ผมก็โอเคหันขึ้นไปไม่ต้องการผมก็บิดลงมาหรือว่าเดินเข้าไปใกล้หลบแดดนิดนึงก็คือเราสามารถควบคุมตรงนั้นได้เลยนะครับผมซึ่ง flare ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าบางคนชอบบางคนไม่ชอบคนที่ชอบเลนส์ที่ perfect คมที่สุด contrast จัดที่สุด flare น้อยที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ชอบ flare แบบนี้แต่สำหรับคนที่ต้องการเลนส์ที่มี character มีเอกลักษณ์ถ่ายภาพออกมาแล้วดูมีอะไรที่แตกต่างเนี่ยเขาจะชอบ flare กันนะครับผมซึ่ง flare เนี่ยต้องบอกจริงๆเลยว่าแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลจริงๆนะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมชอบ flare ที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือเราสามารถหลบหรือเบี่ยงเพื่อแก้ไขได้ไม่ยากนะผมแต่ถ้าเกิดว่า flare เยอะเกินไปจนหลบไปทางไหนก็มีเนี่ยมันก็เยอะเกินนะผมแต่ว่าเกิด flare ขึ้นมานิดหน่อยในบางมุมบางจังหวะที่เราต้องการเนี่ยก็คือถือว่าโอเคครับผมเรามาดูภาพอื่นกันบ้างครับผมเรื่องความคมครับไม่มีปัญหาใช้ได้นะครับ ตรงนี้ไฮไลท์ชัดเจนนะครับตรงโดนแดดไฮไลท์เนี่ยมีความฟุ้งนะครับผมแน่นอนครับเลนส์ตัวนี้ไม่ต้องบอกแล้วมีขอบม่วงครับผมมีขอบม่วงซึ่งเราก็สามารถแก้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยไปที่ develop นะครับจิ้มขอบม่วงหนึ่งทีก็น่าจะหายเลยนะครับซึ่งตัวเนี้ยถือว่าโอเคเลนส์ที่มี character ส่วนใหญ่ครับผมกับขอบม่วงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าแทบจะเป็นของคู่กันเลยครับผมนะครับความคมครับใช้ได้ เนี่ยซูมเข้าไปนับขนตาได้เนี่ยถือว่า คมมากแล้วครับผม เนี่ยภาพก็ที่ได้ก็เวลาไปใช้งานถือว่า enjoy มากๆครับผม เนี่ยการถ่ายกลางคืนไม่มีปัญหาครับผม นี่ลองดู bokeh ในภาพนี้ก่อน อันนี้ น่าสนใจนะครับ ผมโฟกัสที่หน้าคนนะครับผมก็เข้าไม่ยากนะครับผมที่ในตอนคืนเนี่ยเราถ่าย bokeh เนี่ยสังเกตนะครับว่าจะมีขอบตัดอยู่นะครับผมเห็นไหมที่ขอบของ bokeh เนี่ยจะมีสีเหลือบๆแล้วก็มีขอบอยู่นะครับผมไม่ได้ฟุ้งมากนะเราอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้แน่นอนครับ bokeh มันค่อนข้างนวลเลยแหละถือว่าโอเค แต่ว่าพอมันอยู่กลางคืนเนี่ยพอมีแสงไฟยิบๆอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะได้คาแรคเตอร์ bokeh แบบนี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่บุคคลนะมันจะได้อารมณ์แบบว่าเหมือนเลนส์พูดง่ายๆเหมือนเลนส์มือหมุนแพงๆนั่นแหละถือว่าโอเคเลยสำหรับผมนะครับเนี่ย bokeh แบบนี้มีความใหญ่มีความรีแต่ว่าไม่ถึงขั้นเป็น swirling bokeh นะครับไม่ถึงกับขั้นเป็นเหมือนจะวนนะไม่เหมือนนะแต่มีความรีอยู่นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยถือว่าใช้ได้ครับผม ตรงไฮไลท์มีความฟุ้งๆอยู่นะครับ จริงๆภาพนี้ไม่ได้ฟุ้งจากตรงไฮไลท์หรอกภาพนี้มันตอนกลางคืนมันมีหมอกหน่อยๆทำให้เวลาแสงที่มันเปิดอยู่ตรง ตึกเนี่ยมันมีความ glow ขึ้นมานะครับ โอเคครับประมาณนี้เลยครับผม อื่นๆคือถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งครับผมที่เป็นข้อสังเกตของเลนส์ตัวนี้กันนะครับเนื่องจาก Sirui เนี่ยมันเป็นแบรนด์เลนส์ที่ทำเลนส์ cinema มาก่อนแล้วก็ทำเลนส์มือหมุนมาก่อนนะครับผมพอเขาก้าวเข้ามาในเลนส์ auto focus เนี่ยการทำงานของ auto focus ของเลนส์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันต่างกับเลนส์ตัวอื่น แล้วก็มันอาจจะมีความช้าอยู่บ้างนะครับผมในส่วนของภาพนิ่งเนี่ยผมถือว่า performance ถือว่ากลางๆครับผมถ้าเกิดว่าเลนส์ดีๆเลยก็คือแน่นอนครับ G Master 85 G Master f1.4 Mark II เนี่ยรองลงมาก็อาจจะเป็น Sigma ครับผมแล้วก็อาจจะเป็น third party อื่นๆ ซึ่งมี Meike มี Samyang มีอะไรพวกนี้ครับผมซึ่งเลนส์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า auto focus เนี่ยอยู่ในระดับกลางๆครับผมไม่ถึงกับแย่มาก แล้วก็ไม่ถึงกับดีด้วยครับผมแน่นอนครับสู้ Sigma กับ G Master ไม่ได้ แต่ก็อยู่ระหว่างนะครับผม Meike Samyang อาจจะดีกว่านั้นนิดเดียวครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วยังถือว่าไม่สามารถเอาเลนส์ตัวนี้ไปถ่ายกีฬาได้นะผมอย่างกีฬาคนวิ่งเข้าหากล้องเนี่ยน่าจะยังไม่โอเคนะผมที่ไม่ค่อยดีเลยเวลาที่คนวิ่งใส่กล้องตรงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็คือจะจับโฟกัสได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ยังมีภาพที่ใช้ได้อยู่นะไม่ถึงกับว่าใช้ไม่ได้เลยนะผมอย่างเงี้ยผมให้แบบเดินเข้าหากล้องนะผมถ้าเกิดว่าเราถ่ายที่ประมาณ28 ภาพเนี่ยมันจะมีใช้ได้อยู่ประมาณ 14-15 ภาพนะผมที่โฟกัสเข้าเป๊ะๆจริงๆนะแต่ว่าภาพอื่นๆถามว่าใช้ได้ไหมยังอยู่ใน range ที่พอใช้ได้อยู่ แต่ว่าเข้าจริงๆเลยขนตาชัดเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 50-60% แล้วกัน แต่ว่าภาพอื่นๆถามว่าโอเคไหมก็พอได้อยู่ แต่ไม่ถึงกับคมเป๊ะๆนะครับผม แน่นอนครับ ถ้าเกิดเรา auto focus แล้วก็แบบยืนนิ่งๆ หรือว่า pose แบบถ่ายไม่มีปัญหาครับผมการโฟกัสถือว่าไว แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเดินเข้าหากล้องแล้วถ่ายในโหมด Continue AF เนี่ยอันนี้จะทำได้ไม่ค่อยดีครับผมแต่กลับกันในพอมันถ่ายวิดีโอเนี่ยการ Continue AF เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับผมผมลองถ่ายดูแล้วก็คือมันไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ หลุดไหมมันจะมีบางเฟรมที่หลุดมันไม่ได้เข้าเป๊ะๆทุกเฟรมแต่ว่าอารมณ์ที่ได้ครับผมมันเหมือนมีคนกำลังใช้ มือ pull โฟกัสตามแบบอยู่ก็คืออาการที่ได้มันจะเป็นโฟกัสที่มันลอยๆอยู่ระหว่างเนี้ยไม่ได้เข้าเป๊ะแต่ว่าพอแบบหยุดปุ๊บโฟกัสก็เข้าพอแบบเริ่มขยับก็จะมีการตามนิดนึงเหมือนโฟกัสเขาก็จะมีการ delay หน่อยเหมือนกับการที่เรามีคนกำลังดึงโฟกัสบนกล้อง cinema อยู่ครับผมอาการโฟกัสจะเป็นอย่างนั้นก็คือหลุดไหมหลุดแต่มันหลุดแบบมีความเป็นธรรมชาติของมันอยู่นะผม ซึ่งต้องบอกเลยนะผมว่าเลนส์ที่ผมได้มาตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ตัว demo นะผมไม่ใช่เลนส์ตัวที่ขายจริงนะซึ่งจากวันนี้จนถึงวันที่เขาขายจริงหรือว่าเราใช้ไปแล้วเนี่ยเลนส์ของค่าย Sirui ครับเขาจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ออกมาเรื่อยๆนะซึ่งเราก็สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ที่ช่อง USB C ท้ายเลนส์ได้เลยอันนี้ผมคิดว่ามันอาจจะมีการปรับแก้ปรับจูนไปเรื่อยๆนะครับก็เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงณตอนนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาของเลนส์ตัวนี้แล้วก็เปรียบเทียบกับเลนส์85 ของค่ายอื่นนะครับผมว่าตัวนี้มีความน่าสนใจแล้วก็ระดับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณไหนนะครับผมซึ่ง Sirui 85 f1.4 Aurora Series เนี่ยเปิดตัวมาที่ 23,900 บาทนะครับผมแต่ว่าสั่งในช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่วันนี้จนถึงตอนปลายธันวาก็คือถึง 31 ธันวาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับผมแล้วก็จะมีของแถมด้วยซึ่งอันนี้ต้องไปติดตามดูที่หน้า Facebook หรือหน้าเพจเขานะครับผมก็ดูที่ของ Sirui ก็ได้หรือว่าของ The Digital STM ก็ได้นะครับผมลองไปสอบถามดูนะครับว่าของแถมมีอะไรบ้างนะแต่ว่าราคาโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยก็คือ 19,900 บาทนะซึ่งราคาเนี้ยถือว่าโอเคแล้วถูกเลยครับผมก็คือถูกกว่าเลนส์ G Master เนี่ยประมาณ 3 เท่านะครับผมถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเลนส์ Sony G Master 85 f1.4 Mark 2 นะครับผมตัวนั้นน่ะจะอยู่ราคา 69,900 บาทนะอาจจะหามือ 2 ได้ที่ราคา 65,000 นะแต่ว่าน้อยหน่อยเพราะว่าเลนส์มันเพิ่งเปิดตัวมานะผมก็สังเกตว่า performance ประมาณนี้เนี่ยเทียบกับเลนส์ค่ายที่เป็นตัวท็อปตัวนั้นเนี่ยราคาต่างกัน 3 เท่านะครับผมแต่ว่า performance เนี่ยต้องบอกเลยว่าภาพผมชอบภาพของเลนส์ตัวนี้มากกว่าแต่ยังไงก็ตาม auto focus เนี่ยก็ต้องยกให้เลนส์ G Master นะครับผมทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกับที่เป็น third party ค่ายอื่นๆกันบ้างนะผมรู้สึกว่า performance รองลงมาจาก Sony ก็คือ Sigma 85 f1.4 ตัวนั้นนะผมตัวที่เป็นตัวใหม่นะครับผมตัวนี้เนี่ยซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ 41,900 บาทนะครับผมก็จะสังเกตว่า Sigma เนี่ยก็ยังแพงกว่าตัวนี้2เท่าเลยนะครับผมแล้วก็มือ 2 ของ Sigma ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณอาจจะ 28,000 จนถึง 20,000 กลางๆ ก็ลองหาซื้อดูได้นะครับผมราคาต่างกันอยู่บอกว่าประมาณ 5-6 พันนะผมก็ต้องเลือกดูว่าชอบอันนี้หรือชอบอันนี้ทีนี้เลนส์ Sigma เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดถือเปรียบเทียบกันดูเนี่ย Sigma เนี่ย build quality จะดีกว่าของ Sirui หน่อยแล้วก็มีน้ำหนักมากกว่าของ Sirui ด้วยเช่นกันนะผมถ้าเกิดว่าต้องการถือแล้วก็ไปท่องเที่ยวเนี่ย Sirui ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับตรงนี้โอเคทีนี้มาดูค่ายอื่นๆจากจีนกันบ้างนะผมก็จะมี Meike นะผมแล้วก็ค่ายจากเกาหลีก็คือ Samyang นะผมของ Meike เนี่ยต้องบอกเลยว่าถูกเลยตัวนั้นอ่ะ 16,900 บาทนะผมแต่ว่าคาแรคเตอร์ของเลนส์2ตัวนี้เนี่ยต่างกันพอสมควรเลยแล้วก็ Meike เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการ auto focus อยู่นะครับผมก็อาจจะพอๆหรือว่าอาจจะแย่กว่าตัวนี้หน่อยด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าความคม Meike เนี่ยจะคมกว่าถ้าเกิดว่าต้องการแบบว่าความคมจะจัดแบบ critical Meike นั้นโอเคแต่ว่าต้องการคาแรคเตอร์สวยๆเนี่ยตัวนี้ผมถือว่าโอเคกว่านะครับผมสำหรับผมเนี่ยถ่ายคน portrait ผมชอบตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องเปรียบเทียบกันนะผมก็คือเลนส์ของ Samyang 85 1.4 Mark 2นะครับผมซึ่งตัวนั้นเนี่ยราคาเปิดตัวมาต้องบอกเลยว่าไม่ถูกนะราคา 28,900 บาทนะครับผมซึ่ง performance เนี่ยระหว่างตัวนี้กับซัมยังผมว่าตัวนี้ดีกว่าอยู่เยอะเลยนะครับก็รวมๆครับผมเลนส์ตัวนี้เนี่ยเหมือนมันออกมาอยู่ตรงกลางระหว่างเลนส์แพงและเลนส์ถูกมันออกมาอยู่ตรงกลางและ performance เนี่ยต้องบอกว่า performance หรือว่าภาพที่ได้เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยนะผมไม่มีเลนส์ไหนในช่วงเลนส์เนี้ยที่ภาพเหมือนกับตัวนี้นะผมอย่างที่ผมพูดไปก็สำหรับผมนะผมชอบตัวนี้แต่ติดอย่างเดียวก็คือเรื่อง auto focus ที่อาจจะมีการพัฒนาจากการอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าโดยรวมสำหรับการใช้งานทั่วไปสำหรับการถ่าย portrait ถ่ายแฟนถ่ายคนถ่ายท่องเที่ยวถือว่า performance การ auto focus ประมาณนี้ถือว่าโอเคครับผมแต่ว่าถ่ายกีฬาเมื่อไหร่ตัวเนี้ยไม่ใช่มันไม่ใช่เลนส์ถ่ายกีฬานะครับถือว่าจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ถ้าเกิดสนใจก็ไปสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับผม
Bang, yeah, boom, bang, bang. Get the ill style and this shit go boom, yeah, boom. The sound comes, yeah. Get style and this boom, bang, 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 bang. Every man, every man, every basement freaking get the shit we speaking. Can.
Music is our addiction.
Music is all like a needle, the needle, quick.